พันห้าร้อย super win ไปแล้วทุกคนพันหกพันเจ็ดไปแล้วพุ่งหกพันแปดพันเก้าพันเก้าไปแล้วสองพันแล้วทุกคน สวัสดีครับขาสล็อตทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Arcane Egypt นะครับผมเป็นเกมที่ผมชอบมากเลยนะครับผมเกมนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับเป็นเกมจากค่าย Ace Win นะฮะผมเล่นเกมนี้บ่อยมากๆเลยแหละเพราะว่าเกมนี้เนี่ย มันแบบ มันมีฟีเจอร์เยอะแล้วก็แตกทีนึงแตกเยอะด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมหมุนไปทีละแค่สามสิบเท่านั้นนะทุน เก้าพันเก้าร้อย มาดูกันว่า จะได้ไปจบที่เท่าไหร่นะครับผมเกมนี้ผมขออธิบายความพิเศษอีกครั้งแล้วกันนะครับผมนี่นะครับแถวที่สองกับแถวที่สี่นะครับจะมี Y ออกมานะถ้าเกิดมันออกมาไม่เต็มแถวเนี่ยมันจะไปเนี่ยกระตุ้นตัวด้วงตรงกลางนะครับผมเห็นไหม ถ้ามันกระตุ้นแล้วมันจะกระตุ้นช่วยให้เป็น Y ออกมานะครับในแถวกลางแถมสุ่มตัวคูณด้วยนะทุกคนและถ้ามันมาเต็มช่องในช่องที่สองแล้วก็ช่องที่สี่นะครับเราจะสามารถเข้า free game ไปหมุนฟรีเพื่อ ลุ้นเงินโบนัสที่ หนักกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ อ่ะเรามาหมุนไปเรื่อยๆนะตอนนี้หมุนไป ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยลดลงมาเหลือ เก้าพันสี่ร้อย เอ้ยนี่มาเต็มแล้วนี่ไงอย่างที่ผมบอกเป็นไงมาเต็มสองช่องแล้วครับผมทุกคน นี่พอมันมาเต็มแบบนี้เราก็เข้าหมุน free game ไปแบบฟรีๆเลยนะทุกคน คราวนี้อ่ะเจ็ด free game นะทุกคนดูดูดูแล้วดูให้ดีนะครับ มันจะมีฟีเจอร์พิเศษก็คือนี่เปิดช่องกลางนะครับ แล้วก็จะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะถ้าหาก เราสะสมสัญลักษณ์ Y ได้เต็มสองเม็ดนะครับจะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยนี่ครับนี่ Y มันจะเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ไปสะสมหนึ่งดวงเห็นไหมถ้าครบสองดวงมันจะเพิ่มตัวคูณขึ้นไปทีละหนึ่งนะครับ ไปเรามาดูกันว่า คราวนี้จะเป็นยังไงนะฮะมาสองตัวแบบนี้เพิ่มไปแล้วนะครับผมเข้าช่องที่สองนี่เพิ่มสอง free spin นะเพื่อนๆ เป็นไงเท่ากับตอนนี้ Y เต็มๆนะฮะ คูณสอง แล้วก็ Y ลงมาอีกตัวนึงเท่ากับเป็น Y สามแถวสามช่องเต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆเป็นไงล่ะครับเกมนี้สุดยอด big win มาแล้วแน่นอนยังไงก็ big win แน่นอนไปไหลไปเรื่อยๆเลยครับช็อตนี้ยังไงก็ได้เยอะแน่นอนครับเพื่อนๆ mega win มาแล้วเอาดิยังแปดร้อยห้าสิบสองยังยังเหลืออีกหลายครั้งนะครับผม เออผมลืมบอกไปว่าถ้ามันครบเนี่ยผมพูดไปหรือยังนะถ้ามันครบสองดวงเราก็จะได้ free spin เพิ่มอีกสองครั้งนี่ตัวผู้หญิงคุณผู้หญิงมา big win มาแล้วคูณสองด้วยทุกคนไปสองร้อย สามร้อยไหลไปเรื่อยๆแหม แตกดีเหลือเกินสุดยอดเกมนี้ mega win ครับผมไปแล้วไปแล้วแปดร้อย เก้าร้อยแล้วครับ หนึ่งพัน ไปแล้วฮะ หนึ่งพันแปดสิบ นะทุกคนนี่เรา bet แค่สามสิบเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแค่สามสิบเท่านั้นนี่ Y ช่องที่สองมาอีกแล้วครับนี่ ก็จะได้เป็นเก็บลูกพลังไปสองลูกเพิ่มอีกสอง free spin นะทุกคน ตอนนี้นะครับเราไปที่สิบเอ็ด free spin เลยนะตัวคูณแน่นอนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวคูณ แล้วเป็นยังไงช็อตนี้ big win แน่นอนยังไงก็ big win เพราะว่า Y เต็มๆนะ เกมนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอด mega win เป็นไงออก mega win แทบ ทุกรอบอ่ะเพื่อนๆถ้ามี วาย ออกมานะนี่ไหลไปแล้วเยอะกว่าเมื่อกี้อีก หนึ่งพันสองร้อย นะเงินรางวัลรวมเรา สามพันสี่ร้อย นะทุกคนร้อยเท่าของยอดของยอด bet เราแล้วนะนะ ไป โอ้ย ไปอีก วาย ไปไหนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วาย มาอีก วาย มาอีก วาย มาอีก เก้าครั้งแล้วนะทุกคนเก้าครั้งแล้วเก้าครั้งแล้วโอ้โหหมุนว่าวไปอีกแล้วฮะ นี่วายมาอีกสองตัวเป็นไงรอบนี้รอบนี้ยังไงยังไงยังไงก็ขึ้นเป็นคูณสี่แน่นอนนะครับทุกคนแถม วาย สามแถวกลางเต็มๆอีกต่างหากโอ้โห เพิ่มอีกสอง free spin ช็อตนี้ยังไงก็มาแน่ทุกคนคอยดูให้ดีๆนะครับผม ผมบอกเลยว่าหนักแน่นอน big win มาฮะ big win มาไปไปไปสามร้อยแล้วครับสี่ร้อยห้าร้อยไปแล้วหกร้อย mega win ไปแล้วพุ่งยังไม่หยุดยังไม่หยุดไปอีกไปอีกไปอีกพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งไปแล้วพันสองไปแล้วพันสองไปแล้วพันสามไปแล้วพันสี่ร้อยไปแล้วพันห้าร้อย super win ไปแล้วทุกคนพันหกพันเจ็ดไปแล้วพุ่งโหพันแปดพันเก้าพันเก้าไปแล้วสองพันแล้วทุกคนแตกแตกยับอย่างนี้ขนาดนี้นี่เรา bet แค่สองเอ่อสามสิบนะครับแตกมาแล้ว สองพันสองร้อย โอ้โหยอดรวมตอนนี้ทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อย แล้วทุกคน โอ้โหภาคเหนื่อยแล้วเนี่ยสิบสองครั้งแล้วครับผมเหลืออีกหนึ่งรอบนะฮะช็อตนี้เป็นไง big win มาแน่นอนสุดยอดสุดยอดสุดยอดรอบนี้ไม่เยอะเท่าไหร่สามร้อยแปดสิบแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับดีกว่าหมุนว่าวนะทุกคนนะรอบที่สิบสามว่าวไปอีกที โอเคเราชนะไปทั้งหมด หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับผม จากการ bet แค่สามสิบบาทนะครับทุกคนเป็นไงถ้าทุกคนชอบเกมนี้เหมือนผมนะครับ add มาที่ แอท สล็อต สล็อต นะครับ add มาที่ แอท สล็อต สล็อต นะครับขอบคุณมากที่รับชมจนจบแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอตัวไปถอนก็แล้ววันนี้สบายแล้วเว้ย โอเค